ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว ROM Classic ทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง Arm Supkon อีกแล้วนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิว Genetic ตอนเป็นคลาส2ไปแล้วนะครับ ในส่วนของวันเนี้ยผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเปลี่ยนเป็นคลาส3กันหมดแล้วแหละ หรือใครที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้เป็นแนวทางไว้ก่อนได้เลยนะครับ ผมก็ต้องบอกเลยว่าเจเนสายโฮมุนวุ้นเนี่ยหลังจากเปลี่ยนคลาส3แล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องเรียงลำดับการอัพ skill หรือว่า rune เฟืองใหม่ทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะรีด damage ของวุ้นเนี่ยได้แรงที่สุดนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมาเรียงให้เลยนะครับว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนคลาส3มาแล้วเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดยร้านเติมเกมเจน้ำการค้านะครับซึ่งรับเติมเกมถูกกว่ากดเติมเองอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเกม Ragnarok M Classic เนี่ยก็รับเติมคาฟ้าแถว2แถว3และหีบเสบียงเล็กใหญ่ที่รีทุกๆเดือนด้วยนะครับสำหรับแพ็คมอเตอร์ไซค์หรือว่าแพ็คดันการ์ดเนี่ยก็รับกดเช่นกันนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเติมผมได้ทิ้งลิงก์ใต้ description ไว้แล้วนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนคลาส3มานะครับอันดับแรกเลยที่เราต้องทำก็คือการเปลี่ยนร่างวุ้นนะครับให้เป็นร่างสุดท้ายนะครับพอเราเปลี่ยนร่างวุ้นเป็นร่างสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ skill เพิ่มขึ้นมาอีก1 skill นะครับนั่นก็คือ Lava Torrent ครับซึ่ง Lava Torrent เนี่ยจะทำ damage เป็น AOE นะครับแล้วก็เป็นธาตุไฟนะครับซึ่งตัวคูณ damage เนี่ยจะอยู่ที่ 3,600 M Attack เลยนะครับซึ่งแรงมากๆนะครับและอีก skill หนึ่งเนี่ยเราก็สามารถอัพเป็น skill นี้ได้เลยนะครับหลักๆเนี่ยคลาส3เนี่ยเราจะเน้นเป็นแค่2 skill นี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถอัพได้เลยนะครับ ก็สำหรับ skill นี้เราจะไม่ได้ทำการใช้แล้วนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถใช้น้ำยารีได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่า น้ำยารี skill มันอยู่ตรงไหนนะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรง NPC ตัวนี้ครับสินค้าอีเวนต์นะครับน้ำยารี skill จะชื่อว่า skill Reset Water ตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถกดใช้และทำการอัพ skill ได้เลยนะครับ ก็ต่อมานะครับในส่วนของ rune นะครับซึ่ง rune เนี่ยเราจะต้องทำการรีใหม่ทั้งหมดเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้เป็น rune ของคลาส2แล้วนะครับซึ่ง rune เม็ดแรกเลยนะครับที่ผมแนะนำจะให้อัพนะก็คือ rune เม็ดนี้ครับก็คือ Light Merge นะครับซึ่ง rune Light Merge เนี่ยจะทำการ เพิ่ม Attack และ MATK ของโฮมุนของเราเนี่ยจุดละ 10%นะครับแล้วก็เพิ่มการต้านทานของเอฟเฟกต์ต้านสถานะเนี่ยอีก 15%นะครับซึ่งการต้านทานตรงเนี้ยจะเพิ่มให้แค่วุ้นเท่านั้นนะครับ Genetic ยังติดสถานะเหมือนเดิมนะซึ่ง rune เม็ดเนี่ยจะมีทั้งหมดเนี่ย5จุดนะครับซึ่งอยู่ทางขวาเนี่ย4จุดแล้วก็ทางซ้ายเนี่ยอีก1จุดนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะต้องทำการอัพ rune เม็ดนี้เม็ดแรกเลยนะครับเพื่อที่จะรีด damage ของวุ้นให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็สำหรับใน rune เม็ดต่อมานะครับก็จะเป็น rune ของ โฮมุนคูสกิลตัวนี้นะครับซึ่งช่วงแรกเนี่ยโฮมุนของเราเวลค่อนข้างน้อยครับ จึงทำให้แบบว่า ค่าแต้ม skill ในการอัพครับมันไม่เต็มทุก skill เราจึงจำเป็นจะต้องพึ่ง rune เม็ดนี้ครับในการอัพ skill ของโฮมุนวุ้นให้เต็มนะ จุดต่อมาก็จะเป็นจุดที่เป็นไฟ damage ครับซึ่งไฟ damage เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด3จุดจุดละ 1% นะครับ ถ้าเหลือๆเนี่ยก็มาอัพได้แล้วก็จะมีตรงเป็น Ignore MDef ครับอีก3จุดเช่นกันครับ ก็สำหรับ rune โฮมุนวุ้นก็มีเท่านี้นะหลักๆที่จะช่วยเพิ่ม damage ของวุ้นได้นะครับในส่วนที่เหลือเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไป adapt up กันได้เลยนะครับมันจะมีหลายจุดมากนะครับที่สามารถใช้ได้เช่น rune อันเนี้ยมันก็จะทำให้แบบวุ้นเนี่ยได้รับ skill ดูดซับ ค่าสถานะที่ Genetic ติดอะ ล้างสถานะได้นะครับก็ถ้า rune เหลือๆก็มาอัพได้ครับ แล้วก็จะมีอีกหลายๆ rune มากเลยนะเพื่อนๆก็ลองไปอ่านแล้วก็ดูได้นะครับหลักๆก็คือที่ผมแนะนำในวันนี้ก็จะเป็นพวก rune สาย damage ที่ช่วยเพิ่ม damage เท่านั้นนะครับ ในส่วนของ skill class 1 class 2หรือว่า high class เนี่ยผมจะไม่ลงรายละเอียดลึกนะครับเพื่อนๆก็สามารถอัพตามผมได้เลยนะครับหรือว่าจะไป adapt ตามใจชอบก็ได้นะครับผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนคลาส3มาแล้วนะครับแนะนำเลยนะครับ skill แรกที่ควรจะอัพก็คือ Light Merge ครับซึ่ง Light Merge จะลด Max HP ของ Genetic เนี่ย 10% นะครับเป็นระยะเวลา 150 วินาทีแต่จะเพิ่ม MATK และ ATK ของ Homunculus 50% นะครับที่เลเวล 10 แล้วก็เพิ่ม damage ของ Hellpath เนี่ยอีก 30% นะครับซึ่งรวมจาก rune ที่เราอัพไปก่อนหน้าเนี่ยอีก 5 จุดก็ได้อีก 50% นะครับรวมๆแล้วเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะสำหรับโฮมุนคุดนะ หลังจากที่เราอัพ Light Merge เต็มนะครับผมก็แนะนำเป็น Demonic Fire นะครับซึ่งเราจะเอา passive ของตัวนี้ครับ ทำให้ศัตรูที่อยู่ใน Demonic Fire เนี่ยได้รับความเสียหายธาตุไฟเพิ่มขึ้น 15% นะครับแล้วก็วุ้นของเราเนี่ยเป็น damage ธาตุไฟอยู่แล้วนะครับมันก็จะช่วยเพิ่ม damage ของวุ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็เน้นใช้เป็น Demonic Fire นะครับในการทำ damage นะ ต่อมาเนี่ยผมก็แนะนำเป็น skill นี้นะครับ ให้รีบมาเวล 15 นะครับเพราะว่าทุก INT เนี่ยจะได้ MATK เพิ่ม 1 นะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยพอหลังจากเราเวล99เนี่ย INT ของเราเนี่ยรวมๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ 200 แล้วฮะเราก็จะเหมือนเราได้ MATK เนี่ยเพิ่มขึ้น 200 มาฟรีๆเลยนะครับ หลังจากนี้เพื่อนๆก็สามารถเลือกอัพได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ไม่มี skill ช่วยเพิ่ม damage วุ้นแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาลงเป็น Heal Link ก็ได้ครับ เพื่อแชร์ damage Genetic ให้วุ้นของเรานะครับ ตัวละครเราเนี่ยจะได้ถึกขึ้นนะ หรือจะอัพเป็น class boots ก็ได้ครับ เพื่อเพิ่ม Movement Speed ในการวิ่งเร็วนะครับ สำหรับ skill ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลาส3นะ ต่อมานะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับ Genetic เนี่ยถ้าอยากจะ build damage ของโฮมุนให้แรงๆนะครับจำเป็นจะต้อง build ของ 2 ชุดนะครับ ซึ่งชุดแรกเนี่ย จะเป็นชุดที่เน้นแค่ MATK และ INT เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับค่า MATK และ INT เท่านั้นนะสำหรับชุดแรกเนี่ยผมก็จะใส่เป็นเซตประมาณนี้นะครับ ถ้าใครกำลังหาแนวทางการ build MATK เยอะๆ ก็ build ตามผมได้เลยนะครับ ชุดนี้ผมจะไม่ fix นะครับว่า จะต้องบิวตามผม 100% เพราะว่าอาจจะมีของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่ช่วยเพิ่มค่า MATK ได้เยอะมากกว่านี้นะครับ ในส่วนของโล่นะครับผมก็จะใส่เป็นโล่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราจะออกแค่ขั้น 4 นะ เพราะว่าทุกๆเจาะเกราะเวท 1%เนี่ยจะเพิ่มค่า M Attack 0.5 หน่วยนะครับ ในส่วนของเสื้อเนี่ยก็ใส่เป็นเสื้อเปอร์เซ็นต์ปกติเลยนะครับ การ์ดเนี่ยก็จะเป็น Dark Swordsman นะครับ ซึ่งทุกๆ 10 strength เนี่ยจะได้ค่า INT 1 นะครับ ซึ่งค่า INT เนี่ยก็สามารถแปลงเป็น M Attack ได้นะครับ มัฟก็มีมาแล้วครับ ผมเอาแค่ค่า INT ตรงนี้นะครับ ในส่วนของการ์ดเนี่ยไม่เกี่ยวนะครับ เราจะสามารถใส่เป็นการ์ด Harpy Down ได้ครับ ที่จะช่วยให้ M Attack ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับ รองเท้าก็เลือกเป็นคู่นี้นะครับ ในส่วนของการ์ดเนี่ย อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเหมือนกันครับ เราจะใส่เป็นค้างคาวดาวก็ได้นะครับ ถ้ามีนะ ในส่วนของแหวนเนี่ยก็จะเลือกใส่เป็นแหวนเปอร์เซ็นต์ M Attack ปกติเลยฮะ การ์ดก็ ถ้ามีหมีดาว2ใบเนี่ยก็ใส่ได้เหมือนกันนะครับเราจะใส่ประดับเป็นอย่างนี้2อันเลยนะ ในส่วนของอาวุธเนี่ย Genetic ก็มีเลือกไม่มากนะครับ เพราะว่าอาวุธของ Genetic ที่ผมดูมามันไม่มีค่าตรงไหนที่บวก M Attack เลยครับเราก็จะใส่เป็นคาถาวุ้นนะ เพราะว่าเราจะได้ INT เนี่ย6แล้วก็สามารถอัพอีก2ขั้นได้นะครับ เราจะได้เพิ่ม INT อีก6นะครับ ในส่วนของประดับเนี่ยก็จะเลือกใส่เป็นประดับโบตัวนี้นะครับ ซึ่งให้ค่า INT 5 แล้วก็ M Attack 75 แล้วก็ทุกการตีบวกเนี่ยจะได้ M Attack อยู่ที่ 25 นะครับ แว่นก็เป็นแว่นนกคู่ปกติเลยฮะที่ให้ค่าเปอร์เซ็นต์ M Attack หนวดไม่เกี่ยวครับ เราเอามาแค่ออฟเมลเฉยๆ หลักเนี่ยก็เพิ่ม M Attack หางก็เพิ่ม M Attack เช่นกันฮะ ก็สำหรับเซตนี้ก็เป็นเซตที่เอาไว้สลับแค่ buff skill เดียวเลยนะครับ ก็คือ buff skill นี้ครับ skill นี้มันจะแสดงผลก็ต่อเมื่อ ถ้า Genetic ของเราเนี่ยมี MATK ที่เยอะ แล้วเราทำการกดใช้ skill นี้จะทำการโอน status ของ MATK และ ATK ของตัว Genetic เนี่ยโอนไปให้วุ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาเขียนไว้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรายิ่ง build MATK ได้เยอะเนี่ย มันก็จะทำให้วุ้นของเราเนี่ย MATK เยอะตามเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูนะครับว่าการโอนมันทำยังไง ต่อมาในส่วนของชุดที่2นะครับชุดนี้จะเป็นชุดที่เราใช้เล่นหลังจากที่เราทำการสลับ buff ชุด MATK ล้วนนะครับการ build status ของชุดนี้เราจะไม่เน้นเป็น MATK เป็นหลักเลยนะครับเราจะเน้นเป็นพวกค่า damage ต่างๆนะครับที่จะช่วยเพิ่ม damage สายเวทเท่านั้นนะครับ ในส่วนของโล่เนี่ยผมก็จะเลือกใช้เป็นโล่เจาะเกราะนะครับการ์ดเนี่ยก็สามารถใส่เป็นการ์ดตี MVP ที่ทางเกมแจกมาได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีงบหน่อยก็เป็นอลิสดาวหรือว่าอนุบิดดาวได้เหมือนกันนะครับ เสื้อเนี่ยก็จะเลือกใส่เป็นเสื้อ M Damage นะครับการ์ดเนี่ยก็จะเลือกเป็นใส่เป็น ที่ทางเกมแจกมาเช่นกันนะครับหรือจะใส่เป็น มูนักดาวก็ได้นะครับ มัฟเนี่ยผมก็เลือกเป็นมัฟเจาะเกราะปกติเลยครับ การ์ดเนี่ยก็จะเป็น MVP ปกติเลยฮะ รองเท้าเนี่ยผมก็จะเลือกใส่เป็นรองเท้าตัวนี้นะส่วนการ์ดเนี่ย สายเวทอ่ะจะเน้นเป็นการ์ดตีเผ่ามากกว่าครับผมก็เลือกใส่เป็น Fallen Bishop ตัวนี้นะครับ ในส่วนของประดับนะครับผมจะเลือกใส่เป็นประดับเจาะเกราะ2ข้างนะครับในส่วนของการ์ดเนี่ย ก็สำหรับสายเวทอ่ะมัน มีแค่ตีเผ่าเนาะที่สามารถเพิ่ม damage ได้ในส่วนของการ์ดมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับในส่วนของประดับผมก็เลือกใส่เป็น Fisherman 2ใบนะครับที่ประดับเพื่อเอาให้ตัวละครเนี่ยถึกขึ้นนิดนึงไม่โดนบอส one hit ก็พอ ในส่วนของอาวุธเนาะก็แน่นอนจะเป็นขวานไฟนะครับบวก10ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยผมแนะนำให้เป็นบวก10นะเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่ม damage ธาตุไฟของแต่ละบวกเนี่ย 50% เลยนะครับพยายามประมูลให้ได้นะอันนี้เป็น key หลักของเจเนสายบุญเลยนะ ส่วนการ์ดเนี่ยก็เลือกเป็น การ์ดตี MVP ก็ได้ครับที่ทางเกมแจกหรือจะเป็น Peony ดาวอีกรูหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าการที่จะ build damage ให้ได้เยอะมากที่สุดอะของเจเนสายวุ้นอะจะเน้นเป็นการ์ดตีเผ่านะครับพยายามเลือกการ์ดตีเผ่าให้ตรงกับบอสที่เราจะไปตีนะครับอันนั้นอะจะ boost damage ของตัว Genetic วุ้นได้เยอะที่สุดนะครับ ในส่วนของประดับนะครับก็มีให้เลือก3อย่างนะครับก็คือหูกระต่ายตัวนี้อันนึงที่ทางเกมแจกฟรีอันที่2ก็จะเป็น ประดับ Dark Lord นะครับที่ให้ค่า M Damage เนี่ย 5% นะครับซึ่งแรงกว่าตัวนี้นะแล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็น ประดับเจนอสครับที่ให้ค่าไฟอ่ะ 10% ครับสามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าของประดับเจนอสเนี่ยจะไม่มีรูนะครับ การ์ดที่ผมเลือกใส่เนี่ยก็จะใส่เป็นการ์ด Ignore M Def นะครับ แว่นเนี่ยคือผมยังไม่เปลี่ยนนะอาจจะใส่เป็นหน้าเจนอสนะครับเอ้ยไม่ใช่หน้าเจนอสหน้าไซตามะครับที่จะให้ค่า M Pen 2 แล้วก็ให้ค่า Ignore M Def เนี่ยอีก 5% นะครับ ในส่วนของปากก็จะใส่เป็นหนวดที่ได้ค่า M Pen 3 นะครับแล้วก็ปีกฟรีนะครับหรือว่าถ้าใครมีปีกแดงก็ใส่ได้ครับแรงกว่าตัวนี้นะ หางเนี่ยก็จะใส่เป็นหางตัวนี้นะครับของตานีก็คือจะให้ค่าไฟ damage เพิ่มขึ้น 4% นะครับสำหรับของชุดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นการสาธิตให้ดูนะครับว่าไอเซตที่ผมบอกให้ทำทั้ง2เซตเนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับสำหรับเซตหลักที่เพื่อนเห็นในสมุดแดงๆเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า จะเป็นเซตที่ไม่เน้น MATK เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสลับ buff ให้ดูนะครับว่า สำหรับเซตเนี่ยพอผม buff เสร็จแล้วเนี่ย damage MATK ของวุ้นเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับมาเริ่ม buff กันเลยนะครับผมจะเริ่ม buff เป็น buff รวมก่อนนะครับแล้วก็ buff เป็น own stat นะครับมาดูกันว่า MATK ของวุ้นเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับสำหรับเซตที่ ไม่มี MATK เลยนะครับ จะอยู่ที่ 11,080 นะครับให้เพื่อนๆจำตัวเลขอันนี้ไว้นะครับ ต่อมาผมก็จะไปสลับให้ดูนะครับว่าไอเซตที่เราเน้นเป็น MATK ล้วนเนี่ยมันจะ own stat โฮมุนได้เท่าไหร่นะครับก็ไปเซตสลับ buff นะครับแล้วก็ buff รวมฮะ แล้วก็ buff own stat ครับM Attack ของโฮมุนวุ้นเนี่ยจะอยู่ที่ 13,776 นะครับ ส่วนวิธีการสลับก็ง่ายๆครับให้เราสลับกลับไปเซตหลักนะครับ ถ้าเป็นความเป็นจริงเนี่ยพอเราสลับเป็นเซตกลับมาปกติใช่ไหมโฮมูลคุดของเราเนี่ยจะ M Attack อยู่ที่ 11,080 นะครับแต่ว่าพอเรามาดูเห็นไหม 13,376 นะครับซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะอิงตาม เซตที่เราสลับไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็สำหรับวิธีนี้ใช้ได้แค่ใน dungeon เท่านั้นนะครับใน dungeon เหล่านี้ สามารถใช้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ใน PVP GVG ก็สลับได้เช่นกันนะครับยกเว้นที่เดียวเลยครับที่ในเมืองครับเราไม่สามารถสลับได้นะครับพอเราสลับในเมืองเนี่ย buff เราจะหายนะครับในเมืองก็ไอ้พวกบอสที่เราจะไปตีในกระดานเนี่ยคือไม่ได้เลยนะครับผมเห็นหลายๆคนเนี่ยลองทำตามแล้วก็สลับในเมืองดูแล้วอ่ะ มันบางคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่ ทำไมผมสลับแล้ว M Attack มันลด คือในเมืองมาสลับไม่ได้นะครับจำไว้เลยนะในเมืองสลับไม่ได้สลับได้แค่ในดัน PVP GVG เท่านั้นนะครับ มาครับก็อยู่ในช่วงสุดท้ายนะครับก็คือการ test damage นะครับซึ่งการ test damage เนี่ยผมก็จะมา test กับดันมังกรระดับโนวิดนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดที่เปลี่ยน2ใบเท่านั้นเลยครับก็คือการ์ดตีเผ่ามังกรนะครับเพราะว่ามังกรตัวเนี้ยเป็นเผ่ามังกรนะ ส่วนของที่เหลือก็เนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะครับตามที่ผมแนะนำไป MATK ของวุ้นหลังจากเซตสลับจะอยู่ที่ 15,000 กว่าๆนะครับ มาเริ่มตีกันเลยครับ มาดูกันนะครับว่า damage ที่ผมทำต่อใส่ต่อบอสมังกรเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอ้8,400,000ครับซึ่งก็ถ้าหากผมมีการ์ดครบหรือว่าการ์ดสลับครบเนี่ยผมว่าทำถึง10 ล้านไม่ยากนะครับ อันนี้คือของผมเนี่ยยังขาดไปอีกเยอะนะครับถ้าแบบคนที่มีงบหน่อยเนี่ยก็สามารถแบบ10 ล้านง่ายๆครับ ก็จะจบดันมังกรได้ไม่ถึงนาทีหนึ่งเลยนะครับโซโล่ชิวๆเลยฮะ ตู้มตายฮะ ก็สำหรับคลิปรีวิว Genetic Class 3 ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆ คนไหนสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ถูกใจฝากกดไลค์กด sub เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปหรือ live stream ต่อไปด้วยนะครับ